สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราเผาถ่านไปนะครับถ่านกะลาของเราครับวันนี้เรามาดูผลงานครับ นี่คือถ่านกะลาของเราที่เผานะครับพี่น้อง นี่ฮะ พอมัน <coughs> วาวครับมันทุกชิ้นนะครับสุกทุกชิ้นนะครับ ถ่านตัวนี้สามารถนำไปผลิตเป็นแก๊ส หุงต้มได้นะครับพี่น้อง อย่างที่ผมเคยนำเสนอนะครับพี่น้อง นี่ฮะ แล้วถ่าน เตาตัวนี้นะครับของอาจารย์อรุณไหวคำเนี่ยสามารถ เผาไม้ได้ทุกชนิดครับเปิดเปิดฝาเผาเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องปิดนะครับเปิดเลยนะครับ โดยใส่กะลาเข้าไปครึ่งถังนะครับแล้วก็เอาเศษกระดาษหรือเครื่องขยะแล้วเผาเลยครับ พอมันติดสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยทยอย เอากะลาเข้าใส่หรือเศษไม้ที่เราต้องการเผาครับใส่เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับท่านจะเห็นว่านะครับนี่คือขุยมะพร้าวนะครับ ที่เผาครับก็เป็นถ่านนะครับไม่ย่อยสลายนะครับเหมือนฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ ผลไม้อะไรแล้วอะไรก็ได้ครับที่ต้องการเผาเป็นถ่านปรับปรุง ดินหรือถ่านดูดกลิ่นนะครับเป็นรูปผลไม้ มันจะเป็น อะไร ไอ้ผลไม้นะครับ เงาะมังคุดอะไรก็ได้ครับที่เราสามารถเผาให้เป็นถ่านได้นะครับเราเป็นไว้ปรับปรุงดินนะครับเอาไว้ ปรับกลิ่นนะครับดูดดูดกลิ่นไว้ในตู้ยงตู้เย็นนะครับรูปลักษณ์สวยงามนะครับนี่ก็คือฝาจุกของ มะพร้าวนะครับ นี่นี้ครับนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งครับที่ผมเผาได้เมื่อวานนะครับนะฮะจากเตาเดียวกัน นี่ฮะ เปลือกมะไอ กาบมะพร้าวนะครับที่เป็นปัญหาครับที่เผาแล้วมันมีควันเยอะที่เขาใช้ ไว้จุด จุดให้วัวให้ควายนะครับคุณควันเยอะครับแต่ถ้าเรามาเผาตอนนี้ครับ ก็จะไม่มีเลยนะครับพี่น้องรับประกันเลยครับเราก็จะได้ถ่านใช้งานได้ต่างหาก ถ่านตัวนี้เราไปใช้งานด้วยการปรับปรุงดินครับ ก็ ทำให้มันละเอียดแล้วก็ผสมกับ มูลสัตว์ทั้งหลายแหละครับ แล้วถ่านพวกนี้สามารถดูดซับ แร่ธาตุสารอาหารนะครับไว้ให้พืชดูดดูดกินทีหลังได้ดีครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวพระเอกของเราครับ นี่ก็คือตัว เผา ถ่านกะลาของเรานี่แหละครับบดให้ละเอียดครับประมาณนี้นะครับนี่ฮะถ่านกะลาของเราครับ เนี่ยให้บดให้ละเอียดประมาณนี้นะครับพี่น้อง ชิ้นเล็กๆนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ในถังนั่นเลยนะครับ ใส่ตัวถังตรงนี้ นะ เปิดฝาถังแล้วใส่ให้เต็มเลยนะฮะแล้วก็จุดไฟข้างล่างเลยครับ โดยใช้พัดลมเป่าเข้าไปนะครับแล้วก็ดูดเอาควันแก๊สออกมาเนี่ย เป็นแก๊สหุงต้มได้นะครับ ใช้ได้นานนะครับพี่น้อง เต็มถังนี่ก็อยู่ประมาณสัก สี่ชั่วโมงได้ครับพี่น้อง เราโดยเฉพาะเราผลิตเองถ่านเองได้ทุกอย่างเราไม่ต้องห่วงครับไม่ว่าเป็นถ่านกะลาถ่านไม้ไผ่ทุกชนิดครับไม้ทุกชนิดที่เผาจากเตานี้นะครับ ให้เป็นถ่านแล้วปั๊บบดให้ละเอียดพอประมาณนะครับเรามาใส่ถังนี้จุดเป็นแก๊สหุงต้มได้นะครับพี่น้อง ง่ายๆครับท่านผู้ใดสนใจก็มาศึกษาดูงานได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่หรือจะโทรสอบถามเบอร์โทรศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปดโดยกับผมจากภานุพงศ์ ทะตันหรือใจร้อนกว่านั้นก็เข้าไปดูใน YouTube ผมครับภานุพงศ์ ทะตันครับ ครับเขาดูได้เลยนะครับแล้วช่วยกันแชร์ช่วยกัน กระจายความรู้ให้พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปครับรับรู้รับทราบ ครับ สามารถผลิตใช้เองได้นะครับพี่น้องเพื่อลดต้นทุนครับ ลดรายจ่ายครับ อันดับแรกลดรายจ่ายครับไม่ต้องซื้อ หรือ สามารถผลิตเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับนี่ก็ของผมก็มีนะครับนี่ครับ มีจำหน่ายด้วยนะครับถ่านกะลาของเรานี่ครับถุงยี่สิบบาทครับณเวลานี้มีจำหน่ายอยู่ที่ร้านเมืองทองนะครับอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับร้านขาย ขายน้ำปั่นนะครับโดยน้องอันนะครับ ถุงยี่สิบบาทครับน้ำหนักก็สองกิโลครึ่งครับพี่น้องครับใช้ดีไม่มีควันควันน้อยครับเพราะ เอ่อเผาอย่างหมดจดครับ ไอ สามารถใช้หุงต้มหุงหาอาหารได้สบายครับปิ้งย่างหรือจะมาเป็น แก๊สอย่างนี้ก็ได้นะครับครับสวัสดีครับ